ต่ำเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันยังไม่ใกล้เคียงกับภาษาที่มนุษย์เขาคุยกันธรรมดา นะครับ มันยังยากอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่มนุษย์ก็พัฒนาต่ออีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับไม่เคยยอมแพ้ครับ ก็พัฒนาขึ้นชุดคำสั่งมาอีกแบบหนึ่งคือให้การเขียนโปรแกรมมันง่าย แล้วมันใกล้เคียงกับภาษาที่มนุษย์มันเข้าใจง่ายๆครับ นี่ครับ เขาก็เลยจำแนกตัวนี้เป็นภาษาระดับสูง ซึ่งจะมีตัวอย่างคือภาษา Basic ภาษา Pascal ภาษา C หรือ PHP ก็ตามนะครับ อันนี้คือแยกให้เห็นว่า mnemonic ทำไมต้องมี mnemonic ทำไมต้องมีระดับสูงทำไมต้องมีระดับต่ำนะครับ มันเป็นมายังไงก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือแยกให้เห็นชัดเจน อันนี้แยกเห็นชัดเจนนะครับ high level เนี่ยครับตัว high level เนี่ย คือภาษาระดับสูง ฝั่งขวามือเป็น low นะครับ level ก็ assembly มีภาษาเดียวนะครับเป็นที่เป็นระดับต่ำในนี้ ภาษาระดับสูงก็จะมี C Modular Pascal COBOL นะครับ Fortran Fortran ก็ อาจจะมี เคย เห็นในข้อสอบหลาย ๆ หลาย ๆ ตัวที่ผ่านมาในสำนัก เก็งข้อสอบอะไรประมาณนี้ก็เห็นผมก็เห็นภาษา Fortran เขาออกประมาณว่า เขาใช้ในการ ภาษานี้ใช้เขียนโปรแกรมที่มีความซับซ้อนสูงๆครับคือโปรแกรมเกี่ยวกับพวกวิศวะอะไรประมาณนี้ครับ นะครับขออนุญาตผ่านไปนะครับ อันนี้ขอสรุปเลยนะครับ แผ่นนี้จะสรุปว่าไม่ว่าคุณจะเขียน ไม่ว่ามนุษย์จะเขียนภาษาอะไรก็ตาม จะระดับสูงหรือระดับต่ำหรือว่า อะไรก็ช่างครับ สิ่งที่คุณเขียนมานั้นนะเขาเรียกว่าชุดคำสั่ง เป็นชุดคำสั่งนะครับ หรือเขาเรียกในภาษา คอมเขาว่าโปรแกรมต้นฉบับนะครับ หรือภาษาอังกฤษว่า source program หรือว่ารหัสต้นฉบับนะครับ ไม่ว่าคุณจะเขียนในลักษณะใดนะครับ จะเป็น ภาษาระดับสูงหรือระดับต่ำหรือภาษาอะไรก็ช่างนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายของการเขียนโปรแกรมก็คือการที่จะให้คอมพิวเตอร์มันเข้าใจนะครับ คือสิ่งที่มันเข้าใจก็คือได้ภาษาเดียวคือภาษาเครื่องนะครับ ดังนั้นเรามาดูว่าเราจะทำยังไงนะครับ ถึงจะให้มันเครื่องมันเข้าใจได้ ก็ไปดูสไลด์ต่อไป นี่ครับ ในสไลด์นี้จะเขียนบอกว่าการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Assembly ซึ่ง Assembly เป็นภาษาระดับต่ำครับที่มันยังห่างไกลจากภาษาที่มนุษย์มันเข้าใจง่ายอยู่นะครับ เขียนภาษา Assembly เสร็จก็ต้องมา เขาจะไม่โยนโปรแกรมมาที่คอมเลยนะครับ จะต้องโยนมาที่โปรแกรมแปลภาษาก่อน ซึ่งการแปลภาษาจะต้องมีโปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่เขาเลือกใช้ในการแปลภาษา Assembly นี่คือโปรแกรม Assembler แปลเสร็จเป็นภาษาเครื่องนะครับ แปลจาก source โปรแกรมที่เขียนมาเนี่ย เป็นภาษาเครื่อง แล้วก็โยนให้คอมพิวเตอร์ประมวลผล ก็คอมมันก็เข้าใจได้นะครับ การแปลการทำงานแบบนี้ โปรแกรมนี้นะครับ มันจะแปลงแบบ ทีละบรรทัดทีละคำสั่งนะครับ การแปลแบบนี้เขาเรียกว่า interpreter ซึ่งมันก็มีข้อดีมีข้อเสียนะครับ ว่าข้อดีก็คือปุ๊บถ้ามันตรวจสอบโปรแกรมไปทีละบรรทัดเนี่ยเวลาเราเขียนโค้ด source code โปรแกรมเราผิดเนี่ยมันจะแจ้งทันทีว่าบรรทัดนี้ผิดบรรทัดไหน error บ้าง เพราะว่ามันวิ่งไปทีละบรรทัด มันก็เลยรู้รายละเอียดนะครับ แต่มันก็จะช้านิดนึงในการประมวลผลนะครับ เพราะว่ามันต้องวิ่งไปทุกบรรทัดก่อนที่มันจะแปลโอเคนะครับ อันนี้ภาษา C ภาษา C เนี่ยดูนะโปรแกรมต้นฉบับก็คือเขียนโค้ดทุกอย่างไปด้วยภาษา C ซึ่ง C เป็นภาษาระดับสูงอยู่แล้วนะครับ เขียนเสร็จมันจะมีขั้นตอนเหมือนกันกับภาษา Assembly เมื่อกี้ เพราะว่ามันจะเขียนโค้ดเสร็จแล้วให้คอมโยนให้คอมเข้าใจเลยมันก็ไม่ได้ มันจะต้องโยนมาที่โปรแกรมแปลทำไมต้องแปล แปลเพราะว่าให้คอมมันเข้าใจ ซึ่งสิ่งที่คอมเข้าใจก็คือภาษาเครื่องภาษาเดียวนะครับ เห็นไหมครับ โยนมาเสร็จปุ๊บแปลเป็นภาษาเครื่องจบ ส่วนเทอมนี้เราจะใช้โปรแกรมแปลภาษาคือโปรแกรม Pellet C นะครับการแปลสไลด์นี้กับสไลด์ที่ผ่านมาต่างกันนะครับ โปรแกรมที่แล้วใช้ Assembler นะครับ โปรแกรม Assembler มันจะแปลทีละบรรทัด แต่ตัวนี้โปรแกรม Pellet C เนี่ยมันจะแปลเป็นชุดคำสั่งทีเดียวหมดเลยนะครับ มันจะมองโค้ดเสร็จปุ๊บแปลทีเดียว มันทำให้การแปลเนี่ยเร็ว อันนี้คือข้อดีของมันนะ แต่ข้อเสียคือว่าเวลาเราเขียนโค้ดผิดเนี่ย ไอการแปลแบบนี้แบบเป็นชุดเนี่ย มันจะหาข้อผิดยากเพราะมันแปลมันมองเสร็จปุ๊บมันแปล แต่ถ้าแปลแบบทีละบรรทัด มันไปทีละบรรทัดผิดบรรทัดไหนมันแจ้ง โอเคนะครับ การแปลแบบนี้ครับ แบบมองโค้ดทั้งหมดเสร็จแล้วแปลทีเดียวเขาเรียกว่า compiler นะครับ compile นี่ครับเปรียบเทียบระหว่างการแปลการเขียนโปรแกรมแบบ assembly กับภาษา C นะครับภาษา assembly แปลด้วยโปรแกรมครับเขียนเสร็จมาแปลด้วยโปรแกรมภาษานะครับ assembler โดยวิธีการแปลแบบ interpreter interpreter คืออะไร คือแปลทีละบรรทัดนะครับ สุดท้ายก็เป็นภาษาเครื่อง ส่วนภาษา C นะครับ เขียนเป็นภาษาระดับสูงอยู่แล้วนะครับ C เขียนมาแล้วมาแปลภาษาด้วย Pellet C ซึ่งมันแปลแบบ compiler หรือว่า compile ที่เขาเรียกติดปากกันในโปรแกรมเมอร์นี่นะครับ แปลครั้งเดียวนะครับ มองเสร็จปุ๊บ แปลครั้งเดียวเสร็จปุ๊บ แล้วก็โยนให้คอมนะครับ เป็นภาษารหัสเครื่อง ภาษาเครื่องไปนะครับ ก็นี่คือภาษากับการแปลภาษานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ เราจะขึ้นเรื่องโปรแกรมระบบปฏิบัติการและโปรแกรมมันเหมือนแตกต่างแล้วมันทำงานร่วมกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ